รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับผมเต้ ปิติศักดิ์ เยาวนานนท์และรายการ Street Rider Holiday นะครับ เจอกันทุกๆวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางททบห้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีแบบนี้กันเป็นประจำนะครับ แน่นอนครับเมื่อเจอกับผม ผมจะนำทุกๆท่านนั้นไปพบกับเรื่องราวของผู้ที่มีหัวใจในการรักการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนแบบไหนก็ตามนะครับ และอย่างที่เคยเกริ่นไว้ตั้งแต่ที่ผ่านๆมานะครับว่าในปีนี้นะครับ Street Rider Holiday ของเรานั้นจะเพิ่มดีกรีความเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเนื้อหา หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนแบบไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น เหมือนในวันนี้นะครับ เห็นผมแต่งตัวแบบนี้นะครับรู้สึกแปลกหูแปลกตาไปใช่ไหมครับจากที่คุ้นเคยกันแน่นอนครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านมาพบกับอีกหนึ่งการขับขี่อีกหนึ่งสไตล์นะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกคุ้นตาบ้างเล็ก ๆ น้อยๆ แต่สำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้พิเศษมากๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงเกี่ยวกับทางฝุ่นเลยทีเดียว เป็นใครนั้นขออุบไว้ก่อน เพราะวันนี้นำทุกๆท่านเดินทางกันมาถึงที่นี่เลยครับที่จุดชมวิวเขาแด่นอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับต้องติดตามกันให้ได้เลยนะครับใน Street Rider Holiday วันนี้ แต่ตอนนี้ขออนุญาตชมวิวสักครู่หนึ่ง เอาละครับ และตอนนี้ผมอยู่กับตัวจริงเสียงจริง ในเรื่องทางฝุ่นที่จะทำให้เราเข้าใจว่าการขับรถวิบากมันเป็นยังไงนะครับ อยู่กับพี่พลนั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่พลครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวเองให้คุณผู้ชมได้รู้จักสักนิดหนึ่งครับ
ผมชื่อเล่นชื่อพลนะครับ ชื่อจริงชื่อนฤพลทองสดใสครับ
เออเริ่มต้นยังไงครับพี่อยู่ๆมันเริ่มชอบมอเตอร์ไซค์ได้ยังไงพี่เป็นใครยังไงมาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เริ่มจากปั่นจักรยาน
เริ่มจากปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานไปปากซอยแต่ผมจำไม่ได้แล้วผมปั่นไปทำอะไร
<laughs> เอา เอานี่พูดจริงด้วยนึกว่าพูดเล่น
จริงจริง ผมปั่นไปปากซอย เสร็จแล้ว
ครับ
มีแก๊ง ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกรถประเภทอะไรแล้วตอนนั้นเราไม่มีเขา
ครับ
วิ่งผ่านมาเป็น
ครับพี่
chopper อะก็เลยชอบว่าเฮ้ยมันเท่ดีนะ
ครับ ครับ อันนี้น่าสนใจ อันนี้พี่เริ่มต้นต่อยังไงครับ มันมันต่อความฝันตัวเองได้ยังไงต่อครับพี่
ก็คือเริ่มด้วยเราเนี่ยรู้พื้นฐานแล้วของเราแล้วว่าเราไม่ได้มีฐานะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วถ้าเกิดเราทำงานเราซื้อรถได้ ผมคิดว่าผมซื้อได้นะ
ครับ
แต่คงซ่อมบำรุงไม่ไหว
อือฮึ
ผมก็เลยไปอยู่กับร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
อือฮึ
ไปช่วยเขาทำงาน ซ่อมรถผ่าเครื่องยนต์เดินสายไฟ
โอ้โห
เพราะเราอยากรู้ ผมจบปวชแล้วก็มาทำงาน
ทำงานเลย
ใช่ ผมมารับเหมาต่อเติมก่อสร้างเลย ผมมีร้านวาดรูป
ครับ ครับ
อยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวา ตอนนี้เราได้ช่วยน้องด้วยน้องที่ยังเรียนไม่จบเนี่ยก็เอามาวาดรูปในร้านด้วย
ครับ ก็คือทำงานเลย
ครับ
แล้วก็เก็บสตังค์ซื้อมอเตอร์ไซค์
ซื้อเลย
ตอนนั้นนี่ได้รุ่นไหนยังไงมาครับพี่
ยามาฮ่าวีลาโก้ สี่ร้อยซีซี ผมก็ไต่เต้ามาเป็นวีลาโก้
อืมครับ
เป็นรีเบล
ครับ
สตรีท
ครับ
แล้วก็เป็นฮาร์เลย์ ผมก็ซื้อฮาร์เลย์ไปเลย
ครับ
พอต่อมาปุ๊บ เรามีเพื่อนเยอะ สังคมเยอะ เพื่อนชวนออกเที่ยว
ครับ
รถเนี่ยไม่ตอบโจทย์เราอีกแล้ว มัน
อืม
บรรทุกสัมภาระไม่ได้
ครับ
ก็เลยมาหารถที่ทำได้ก็คือ
อือฮึ
Adventure
แต่เดี๋ยวนะครับอย่างที่พี่บอกพี่ขับขี่แนว adventure
ครับ
แต่มันก็คนละแนวกันกับแบบ Enduro แบบนี้เนี่ยครับพี่
อ๋อ ไอ้นั่นเป็นท่องเที่ยวไกลๆ ถ้าใกล้ใกล้ๆไว้ออกกำลังกายเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือที่เราใช้ออกกำลังกายในแต่ละวันของเรา
ครับ
อันนี้เป็นเป็นเหมือนเครื่องมือซ้อมอ่ะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดเรา ขับอย่างนี้ได้ดีไอ้ adventure คันใหญ่ๆก็จะขับได้ดี
ครับ วันนี้ทำไมต้องพาผมมาถึงนี่ครับพี่ถึงจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยครับมาถึงที่จุดชมวิวอะไรนะเขาแด่น
เขาแด่นครับ
ครับ
ผมว่ามันสวยแล้วก็ก่อนก่อนขึ้นมาที่เราจะเห็นของสวยแล้วก็ผ่านอุปสรรคสิ่งที่ยากๆมาก่อน
ครับ ครับ อาอะฮะ
แล้วก็มาชื่นชมข้างบนผมว่ามันมันโอเค
โอ้โฮมีอุปสรรคให้ได้ลองทดสอบ
อืม
skill กันใช่ไหมครับอ่าทักษะในการขับขี่กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันช่วงหน้านะครับ
ใช่ใช่
ทุกฝันทุกเป้าหมาย ถ้าตั้งใจไปให้ถึง ต้องหมั่นฝึกฝน และทบทวนความรู้
คุณออกมา
ก้าวสู่จุดหมายที่ตั้งใจ เพื่อออกไปทำตามฝัน ใหม่เครื่องดื่มกระทิงแดง จี ทู มีจินเซนโนไซด์และ บี สิบสอง ในขวดเดียว จุดหมายในชีวิตอยู่ที่คุณคิดและลงมือทำ
สนับสนุนโดย
เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับรถ Enduro หรือว่ารถแนววิบากแบบนี้นะครับพี่พล
ครับผมครับ
อ่ากับพี่พลนะครับตัวจริงเสียงจริงวันนี้วันนี้ได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์กันแล้ว
ได้เลยได้เลย
<laughs> มาอันดับต่อมานะครับที่เราจะต้องมาเรียนรู้ก่อนเลยนั่นก็คือเรื่องของรถนั่นเองนะครับคือองค์ประกอบสำคัญในการที่รวมมาเป็นรถแนว Enduro หรือว่าวิบากแบบนี้นะครับมันมีอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างครับพี่พล
อืม อ่าเดี๋ยวผมแยกให้ก่อนว่ามันมีอยู่
ครับ
สามตัวนะ
ครับ
อันแรกคือเป็นรถไต่เขา ทรงมันจะเล็กๆเหมือนว่าไว้ใช้ยืนเฉยๆ
ครับ ครับ
ไว้ไต่เขา และอีกอันนึงจะเป็นมอเตอร์คอร์ส
ครับ ครับ
มอเตอร์คอร์สจะไม่มีพวกระบบไฟไฟหน้าไฟท้ายอะไรจะไม่มีส่วน
อ๋อ
Enduro เนี่ย
ครับ
แบบที่สามที่เราจะใช้งานกันเนี่ย
ครับ
มันไว้ เราไปไล่ทำสวนทำนาอะไรก็ก็ใช้ได้ ไปถนน
อืมอือฮึ
ก็ใช้ได้
อ้อ
ตามศูนย์บริการของยี่ห้อต่างๆก็มีขาย
ครับ ของเราก็เรียกว่าอยู่ในประเภทที่สาม
ครับ
อ่า ที่เราแบ่งประเภทกันคร่าวๆตรงนี้คือเป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละ แต่สามารถไปในทุกหนทุกแห่งได้ ไปถิ่นทุรกันดารยังไงก็ได้ อ่า แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนครบพร้อมเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
แล้วพี่พลครับ
ครับ
องค์ประกอบหลักๆสำคัญเลยครับ มันมีอะไรที่สำคัญบ้างครับพี่
อันดับแรกเลยนะง่ายๆก็คือเราดูมันต้องมีไฟ
ครับ ครับ
เพราะว่าเวลาเราไปใช้งานจริงเนี่ยบางทีมันมืดมันเราจะวิ่งถนนอะไรเงี้ยมันต้องมีไฟ
อา ครับ ครับ ครับ
จะได้ใช้ร่วมกับคนอื่นได้
อืม ครับ
ล้อเนี่ยจะเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
ครับ
จะกว้างหน่อย เพราะว่าเวลาหลุมสมมติหลุมอยู่อย่างเงี้ยแล้ว
อาครับ ครับ
ล้อมันกว้างเนี่ยมันก็เหมือนจะข้ามหลุมไปได้ มันจะไม่ตกลงไปในหลุม
อ๋อครับ อย่างนี้เขาเรียกยางประเภทไหนครับพี่
อันนี้เหรอ อันนี้ก็เป็นลุยแบบว่าเป็นเดิร์ทหน่อยอ่ะ
ครับ ครับ
มันดอกมันจะห่างหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าถนนจ๋าเนี่ยก็จะละเอียดหน่อย
ครับ
เราจะดูดูจากดอกมันด้วย
อืม อ๋อ แล้วที่เห็นยาวๆตรงนี้นี่คืออะไรครับพี่
โช้คของมันครับ
ครับ
ก็คือต้องยาวนิดนึง เพราะว่ามันต้องผ่านมันเราไม่รู้จะเจออุปสรรคอะไร
ครับ
อาจจะมีท่อนไม้ขวางอยู่ในป่าอะไรเงี้ยมันต้องข้ามไปได้
ครับ ครับ แล้วมันมีกี่ซีซีอะไรยังไงกันบ้างครับพี่
ส่วนใหญ่ที่บ้านเราตอนนี้ก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
ครับ
ที่ใช้กันเยอะๆนะ
ครับ
ก็อันไหนก็ได้แล้วแต่ขนาดความสูงของของเรา
ครับ
แล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็ลักษณะการใช้ว่า
อ๋อครับ ครับ
เราจะใช้เดินทางไกลไหม หรือว่าแค่ภูเขาหลังบ้าน
ครับ ครับ
เราก็ไปเลือกเอาตรงนั้นว่าเราจะเหมาะกับตรงไหน
นี่ก็คือองค์ประกอบหลักๆของ อ่า รถ Enduro
ครับ
ผมนี่ก็คือส่วนของรถ ส่วนของการแต่งตัวล่ะครับพี่ แหม เห็นพี่เต็มๆตัวแล้วนี่ชุดพี่เท่มากเลยนะครับพี่พล
สีสันก็ต้องเยอะหน่อย เพราะเราเราเข้าป่านะ
ครับ
ถ้าเกิดเราเป็นพลางพรางนะเพื่อนก็ไม่เห็นอีก
ครับ
เราไปขี่ด้วยกันมันแบบเอ้ยอ่า
ครับ
อยู่ตรงนั้นบางที เพราะว่าในป่าไม่มีถนนนะ
ครับ ครับ
เราต้องดู เอ้ย เขาไปกันทางไหนอะไรเงี้ย เวลาเราไปท่องเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันก็สะดุดตาดี
ชุดนี่ก็คือต้องมีการ์ดมีอะไรให้ครบพร้อมใช่ไหมครับรองเท้า
ก็ ใช่ส่วนรองเท้า
ครับ
มันก็จะสูงสูงหน่อย
เพื่ออะไรครับพี่
เพราะว่าบางทีเราเนี่ยล้ม
ครับ
รถจะทับ ขับขับเนี่ยขาเราตกจากรถเนี่ยมันไปโดนหินโดนอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ อ๋ออะฮะ
เพราะมันมีอยู่แล้วบางทีรถสะเทือนเรา
ครับ
control ไม่ได้
ครับ
หลุด
อา เทคนิคเริ่มต้น หรือว่าสิ่งที่เราควรจะรู้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นก่อนการขับขี่เลยนี่คืออะไรครับพี่
เอ่อผมมองว่าถ้าเกิดมือใหม่ๆเนี่ยให้ให้ใส่ไปในท่าทางก่อน
ครับ ครับ
ถ้าเกิดมือเก่าแล้วบางท่าบางทางเขาท่าอะไรเขาก็ไปได้นะแต่ถ้ามือใหม่ๆผมว่าให้จำท่าไว้ก่อนว่าลักษณะเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราใช้ผ่านอุปสรรคแบบนี้
อา
ท่านี้ช่วยเราแบบนี้
ครับ
มันก็จะผ่อนแรงเราเราก็จะไม่เหนื่อย
แล้วมันควรจะเป็นยังไงครับพี่ ท่าทางที่ควร ที่ถูกต้องจริง ๆ เนี่ย เดี๋ยวสาธิตเลยดีกว่าไหมครับ
อ่าได้เลยได้เลยได้เลย อันดับแรกเลยนะ
ครับ
ก็คือจุดหมุนของเราพวกศอกเข่าเนี่ย
ครับ
คือสำหรับผมเนี่ยมันต้องยืดยืดหยุ่นได้
ขี่รถประเภทนี้ยังไงครับ
แล้วอุปสรรคเนี่ยบางทีแบบ เนินเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกถ้าพี่นั่งอ่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเรายืนเราก็จะเห็นไปไกลกว่านี้
อ๋อ
มันจะรู้เราจะคำนวณได้ถูกว่าเอ้ย
ครับ
อันเนี้ย
ครับ
ค่าเฉลี่ยตรงเนี้ยว่าเราจะไปยังไง แขนแขนเราเราจะไม่ตึงอย่างนี้
ครับ ไม่ตึงอย่างนี้
เพราะมันจะเลี้ยวไม่ได้
อ๋อครับ พอหรือยังครับพี่แค่นี้
ก็อีกนิดหน่อยนะคือ balance ของรถเนี่ยเราต้องหาให้เจอ
ครับ ครับ
ก็คือการทรงตัวของเราเองแต่ละคนรถแต่ละคันคลัตช์คันเร่งเนี่ยมันจะไม่เท่ากันกับน้ำหนักเราก็ไม่เท่ากัน
ครับ อ๋อครับ ครับ
อันดับแรกเราต้องไป warm กับรถก่อน
ครับ
ว่าน้ำหนักตัวเราเวลาเราเอียงรถเนี่ยรถไปยังไง
อ๋อ
ลักษณะรถเป็นยังไงผมมีให้อีกอย่างหนึ่ง
อะไรครับพี่
ก็คือการที่เราไปเนี่ยมันจะมีขึ้นเนินลงเนินถ้าถ้าเกิดพี่
ครับ ครับ
ขึ้นเขา
ครับ
เรายืน
ครับ
หรือนั่งก็ได้
ครับ
เอียงตัวไปข้างหน้าพอจะลงก็เหมือนกันแล้วก็ออกมาข้างหลัง
ก็ อ๋อ
ก็ประคองลองดู
นี่คือเป็นเทคนิคในการหา balance หรือว่าจุดสมดุลในการขับขี่ให้ปลอดภัยนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ร้อนวิชามากเลยครับแต่ขออนุญาตไปเรียนรู้แบบขับจริง
ไป
เรียนจริงเลยได้ไหมครับพี่พล
ได้ ได้ได้เลยได้เลยลองดูลองดู
งั้นตามเราไปเลยดีกว่าครับ
โอเค
มาครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เรียนภาคทฤษฎีไปแล้ว ตอนนี้ถึงคราวปฏิบัติแล้วนะครับ อาจารย์พล <laughs> อันดับแรกนี่เรียนรู้เกี่ยวกับ
ได้เลยได้เลย
เรื่องอะไรก่อนดีครับพี่
ก็เป็นการ balance เล็กๆน้อยๆก่อนลองดูก่อนว่าพี่เต้ขับได้ไหม
ครับ งั้นไปกันเลยครับ
โอเคไป
ไปกันครับ ผ่านไปแล้วครับหนึ่งฐานแหมเจอปัญหานิดหน่อยครับพี่พล
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เมื่อสักครู่เนี่ยเอ่อพอถึงช่วงโค้งเนี่ยมันเป็นโค้งที่ค่อนข้างเรียกว่าเหมือนโค้งหักนิดนึง ผมจะต้อง balance ตัวเองไงครับ
จริงๆแล้วมันมีแบบที่เราเลี้ยวนะทำได้หลายแบบนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดสายฝุ่นจริงๆแล้วเขาจะเบรกเบรกหลังให้ล้อตายเข้าไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเราก็ไปเปิดตอนออกแต่ว่าเมื่อกี้ที่ให้ขี่ช้าๆเพราะว่าจะดูให้ให้
ครับ
balance มันเข้ายากแบบนั้นนะถูกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอีกแนวต่อไปเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
ขั้นขั้นที่สองที่สามเนี่ยเดี๋ยวจะให้เข้าเร็วกว่านี้ไง
อ๋อโอเคไปกันดูนะครับ ไปกันครับ โอ้โหอาจารย์พลครับ
เป็นไง
ขอบพระคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับลูกศิษย์พอใช้ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ดูแล้วแอบดูแล้วใช้ได้เลย
ก็คือก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ balance นั่นเองนะครับเพราะว่ารถแบบนี้เนี่ยบนเส้นทางแบบนี้เนี่ยมันพร้อมที่จะไถลไปซ้ายหรือขวาได้อยู่เสมอเพราะฉะนั้นก็ต้องหาศูนย์กลางนั่นก็คือ
ใช่ใช่ ครับ ใช่
balance ให้ดีนั่นเองนะครับ
ก็คือเราคุมหน้าไว้ล้อหลังช่างมัน
ครับ ครับ
คุมหน้าไว้
อ๋อคุมหน้าไว้ให้ดี
อ่า <laughs> ไม่ใช่ใช่แฮนด์รถแฮนด์รถ
<laughs> คุมหน้ารถเอาไว้นะครับพี่นะ
ใช่ใช่
โอเคครับต่อไปครับฐานต่อไป นี่เลยเราขับกันมาแล้วก็มาจอดตรงนี้พี่พลจะอธิบายฐานตรงนี้นะครับ
ครับผมก็อย่างที่เราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า
ครับ ครับ
ให้ที่สอนว่าให้ยืน
ครับ
เป็นช่วงยุบ
อ๋ออ๋อครับ
balance อ่า
มันต้องให้ตัวได้
ใช่ทีนี้เราได้ใช้แล้วเดี๋ยวขาลงเนี่ยให้เราทิ้งน้ำหนักมาไว้ข้างหลังรถ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็
เพื่อให้น้ำหนักมันช่วยถ่วงอยู่ข้างหลัง
ไป ใช่
เราจะได้ไม่หน้าทิ่มลงไป
ใช่ เดี๋ยวพี่ลงไปเนี่ยยังไม่ยังไม่ต้องเร่งก็คือเราเอาเกียร์ไว้เพื่อเพื่อเป็น
อ๋อ ครับ
engine แบบช้าๆเพราะฉะนั้นเราจะมีเบรกอยู่สามอย่างนะ
อ๋อ ครับอ๋อ ครับ
engine เบรกหน้าแล้วก็เบรกเท้า
อ๋อทำงานประสานกัน
ใช่
งั้นไปกันเลยดีไหมครับ
ได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนไหม
ดีครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
โอเค ได้ <laughs> โอเค
ดูพี่พลก่อนนะครับ
ผมลูกบ๊วยสวนสยามสำหรับวันนี้ผมมีเคล็ดลับในการเตรียมตัวที่จะขี่รถนะครับในหน้าร้อนหรือว่าฤดูร้อนที่เข้ามาถึงแล้วก็จะแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยพกอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นสักอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป้น้ำนะครับหรือถุงน้ำที่สะพายหลังไปได้นะครับสำหรับท่านที่ ขี่รถเล่นเป็นการฝึกซ้อมเราใช้ใบเล็กๆได้พกแต่น้ำอย่างเดียวไม่เป็นภาระหรือว่าท่านที่ออกทริปนะครับเดินทางข้ามคืนข้ามวันก็เป็นเป้น้ำใบใหญ่ขึ้นนะครับใส่สัมภาระอื่นๆได้โดยเฉพาะท่านที่มีวัยวุฒินิดนึงนะครับหลังจากเสียเหงื่อมากๆท่านอาจจะมีอาการเป็นตะคริวน้ำเนี่ยนอกจากจะเป็นน้ำธรรมดาแล้วยังใช้เป็นน้ำเกลือแร่นะครับหรือว่าเป็นพวกเครื่องดื่มให้พลังงานเสริมไว้ในนี้ได้เลยนะครับยังไงก็แล้วแต่ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับสนุกสนานกับการออกทริป โชคดีมีสุขครับทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ทุกฝันทุกเป้าหมายถ้าตั้งใจไปให้ถึง ต้องหมั่นฝึกฝน และทบทวนความรู้ คุณ
ออกมา
ก้าวสู่จุดหมายที่ตั้งใจ เพื่อออกไปทำตามฝัน ใหม่เครื่องดื่มกระทิงแดง จี ทู มีจินเซนโนไซด์และ บี สิบสอง ในขวดเดียว จุดหมายในชีวิตอยู่ที่คุณคิดและลงมือทำ สนับสนุนโดย
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับพี่พลว่าตอนนี้ ผมกำลังนำคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้เรามาอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับไม่ได้เปลี่ยนจังหวัดไปไหนนะครับเมื่อกี้ยังอยู่กันในป่าในเขาโอ้โหยังมีฝุ่นยังมีทรายมีหินเต็มไปหมดเลย นี่ถ้าไม่ได้เป็นเพราะรถ Enduro เนี่ยผมไม่คงไม่สามารถจะนำคุณผู้ชมได้เดินทางเรียกว่าลัดเลาะป่าเขาลำเนาไพรนะครับมีทั้งกองหินกองโคลนกองทรายอะไรต่างๆนานามากมายนะครับจนมาตอนนี้ทะลุออกมานี่ทะเลหรือเปล่าครับพี่พล
เป็นอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำ
อยู่ไหนเนี่ยครับ เป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้โหถือว่าเป็นทัศนียภาพที่สวยงามอีกหนึ่งแห่งในจังหวัดเพชรบุรีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใช้บรรยายถึงความรู้สึกนะครับบอกได้เลยว่านี่เป็นเสน่ห์ของรถอีกหนึ่งประเภทนะครับที่จะทำให้วันนี้บอกได้เลยว่าผมเนี่ยเต็มอิ่มกับการได้เรียนรู้นะครับกับการได้เพิ่มเติมประสบการณ์ในการขับขี่ตรงนี้แล้วก็ทำให้มาเจอโอ้โหอะไรมากมายตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าต้องมาเรียนรู้เองครับคุณผู้ชมบอกได้เลยนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่พี่พลบอกนั่นเองนะครับจะต้องหมั่นฝึกฝนแต่ว่าสำหรับพี่พลแล้วครับตั้งความหวังหรือว่าเป้าหมายในชีวิตมอเตอร์ไซค์ของเราต่อไปยังไงครับพี่
เป้าหมายผมผมอยากเสพความรู้ไปเรื่อยๆคือในประเทศเนี่ยถ้าเกิดมีการเรียนการสอนของใครเนี่ยถ้าผมรู้ผมว่างผมไป
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ต่อเนื่องจากเนี้ยผมก็อยากไปเรียนกับต่างประเทศด้วยผมอยากรู้ว่าชาวต่างชาติเขาเขาบังคับรถยังไง
อ๋อ อ๋อ
ทำยังไงบางทีจะดูเทคนิคของเขา
อือฮึ ไม่อยากเชื่อเลยว่านี่ผมได้ยินสิ่งนี้จากอาจารย์คนแรกของผม แต่แน่นอนครับอย่างที่พี่พลบอกไว้เราจะต้องฝึกมันฝึกมันแล้วก็ทำมัน
เปิดเปิด ใช่
สุดท้ายแล้วมันก็คือความสุขที่จะเพิ่มเติมแล้วก็เติมเต็มให้กับพี่ไปอีกเรื่อยๆจากอานจักรยานคันเล็กๆคันหนึ่งนะครับ
ใช่ นึกว่าลืมไปแล้วนะ
<laughs> กลายเป็นรถมอเตอร์ไซค์อีกหลายๆคันหลายๆแบบนะครับจนสุดท้ายมาอยู่บนรถ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
Enduro แบบนี้วันนี้กับผมและเป็นอาจารย์ของผมวันนี้ด้วยโอ้โหไม่รู้จะขอบคุณยังไง
เอ้ยผมไม่เคยเล่าเรื่องจักรยานนี้ให้ใครฟังเลยนะ
ครับ แล้วพี่
รายการนี้อันแรก
<laughs> ตอนนี้เขารู้กันทั้งประเทศแล้วครับ <laughs> เออ
ผมเพิ่งนึกได้นะว่าเอ้ยผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
เพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันเหมือนพี่พลนะครับบางคนอาจจะมีความฝันที่แตกต่างออกไปแต่ว่าจงมุ่งมั่นทำมันนะครับ ยิ่งช่วงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ไทยของเรานะครับแหมจะขับรถลาไปไหนกันเนี่ยก็ต้องมีสติเปิดไฟใส่หมวกเมาไม่ขับง่วงไม่ขับนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถประเภทไหนก็ตามโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์สองล้อแบบนี้ต้องมีสติมากๆนะครับอย่างที่พี่พลบอกไว้นะครับอุปกรณ์อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแต่ถ้าคนในอุปกรณ์มันไม่พร้อมนี่
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าไปนะครับหยุดอยู่กับบ้านดีกว่ามาชม Street Rider Holiday กับผมมีความสุขไปกับผมดีกว่านะครับวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องขอขอบคุณพี่พลเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับกับการเพิ่มเติมประสบการณ์ในการเรียกว่าทำให้ผมได้มาลิ้มรสในเรื่องราวของ
ได้ได้
Enduro แบบนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่พลครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับยินดี
แล้วมีหลังไมค์กันแน่นอนนะพี่นะ
ได้เลยได้เลย
<laughs> และที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะลืมขอบคุณไปไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้ทริป Street Rider Holiday ของเราวันนี้สมบูรณ์แบบมากๆนั่นก็คือน้ำมันเครื่อง Repsol นะครับรวมถึงเสื้อกาดจากลายพลางใส่ไปไหนก็สบายใจทุกเส้นทางได้เลยนะครับวันนี้ขี่มาที่เพชรบุรีก็สบายใจได้และอีกสองท่านที่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนรายการของเราในวันนี้นะครับคุณชิวเกียรติกิจพ่วงสุวรรณนะครับรวมถึงคุณสนธยาอังคีนันท์ต้องขอขอบพระคุณผ่านทางรายการมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ แต่คราวหน้าครับ Street Rider Holiday จะนำคุณผู้ชมไปพบกับใครตัวจริงเสียงจริงในเรื่องไหนอีกนั้นต้องคอยติดตามชมกันให้ได้นะครับทุกๆวันหยุดนะครับฤกษ์ทางททบห้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีแบบนี้มาพบกับผมแน่นอนครับแล้วเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่พลก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโชคดีปีใหม่ไทยครับผมบ๊ายบาย